อุ๊ยกรอบมาก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเปิ้ลนะคะ วันนี้อยู่บ้านเดี๋ยวเปิ้ลจะทำขนมง่ายๆที่ทุกคนทำตามได้นะคะ เอาไว้ให้ทุกคนดูเป็นไอเดียด้วยกันค่ะ วันนี้เปิ้ลจะใช้เป็นครัวซองนะคะ ทำเป็นพายแอปเปิลอบแบบครัวซองค่ะ เริ่มต้นนะคะก็หั่นแอปเปิลเป็นชิ้นบางๆก่อนเลย นี่เปิ้ลใช้กระดาษรองหม้อทอดนะคะ เตรียมไว้ แป้งครัวซองเป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ เปิ้ลซื้อมาจากในห้างธรรมดา พอได้มาก็รอให้เขานิ่มนิดนึง แล้วก็นี่ค่ะ ยืดลงบนแผ่นรองอบหม้อทอดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้เป็นครีมชีสค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เอาครีมชีสวางไว้บนแป้งครัวซองได้เลยค่ะ ใช้ปริมาณเยอะนิดนึงนะคะ จะได้ความเข้มข้นแล้วก็อร่อยค่ะเอาแอปเปิลที่เราหั่นไว้บางๆนะคะ วางเรียงกันเฉียงๆไม่ทับกันมากนะคะ พอตอนอบเสร็จแล้วเนี่ยจะหอมหวานแล้วก็ละมุนมากเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ หลังจากวางแอปเปิลเรียบร้อยแล้ว นำแป้งครัวซองนะคะ ห่อประกบดึงขึ้นนิดนึง กันตัวแอปเปิลเขาจะหล่นนะคะ ตอนที่เราอบนะคะนี่ค่ะ พอดีที่บ้านเปิ้ลมีลูกเกดอยู่นะคะ ชิ้นนี้เปิ้ลก็เลยจะลองทำเป็นไส้ลูกเกดดูนะคะ แต่ตอนทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ไส้ลูกเกดก็อร่อยเข้านะคะ ด้านข้างของครัวซองพับเหมือนกันเลยนะคะ พับห่อขึ้นมาให้เป็นตัวรูปคล้ายๆพายอะค่ะ กันเขาทะลักออกมานะคะ แล้วชิ้นนี้พิเศษเปิ้ลใส่มัชเมลโล่ลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าอยากกินมัชเมลโล่ย่าง ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก่อนอบเราจะโรยไอซิ่งนิดนึงนะคะ ให้เขามีความหวานนิดๆค่ะเปิ้ลอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟ 180 12 นาทีค่ะ นี่ค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานไหมคะ แต่ก่อนทานนะคะ โรยน้ำตาลไอซิ่งด้านบนค่ะ ทำให้เป็นปุยหิมะเลย อยากจะบอกว่าเมนูนี้อร่อยจริงๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆ งั้นเดี๋ยวเปิ้ลขอตัวมากินขนมอร่อยๆกันก่อนนะคะทุกคน โอ้ยกรอบมาก อื้อหือ อร่อยมากเลยอ่ะ กรอบ อร่อย แอปเปิลนะ สุกแบบนี้อร่อยมากเลยเข้ากันมาก
เนาะ เปรี้ยวๆสดชื่นมากเลย
อร่อย มัชเมลโล่น่ากินมาก ละลายพอดีเลยอ่ะ ดูสิ เหมือนมัชเมลโล่ย่าง
อืม
กรอบอร่อย ชิมไหมคะ?